สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวม สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยคุยกันอยู่ หรือว่ามีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ สถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางและไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ แต่อย่าได้คิดมาก อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นเช่นไรบ้างนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่กันก่อนอันดับแรกนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้หนึ่งถ้วย Temperance สิบเหรียญ สามดาบ สาม สามเหรียญ สองไม้เท้า The Moon สี่ถ้วย ห้าดาบ ไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้ The World นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ มองว่าในหลายคนช่วงนี้ Happy in Love เลยนะคะ Lucky in Love เลยอะ่ะ บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ มีสิ่งใหม่ๆ และก็มีโอกาสใหม่เกี่ยวกับความรักเข้ามานะคะ ถือว่าในช่วงนี้แฮปปี้ตามๆกันนะ มีการเติมเต็มเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ ถือว่าใช้ได้นะคะ เป็นภาพไพ่หนึ่งถ้วย เป็นการเติมเต็มเอาใจใส่ดูแล take care ซึ่งกันและกันนะคะ มีความห่วงใยให้กัน หรือบางคนอาจจะมีการวางแผนในอนาคตร่วมกันก็มีความเป็นไปได้นะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่โดดเด่นเกี่ยวกับความรัก แต่อันนี้มาดูซิว่าอุปสรรคปัญหาของคุณมีไหม มองว่ามีนะคะ แต่ปัญหานั้นอยู่ที่คุณนะคะ คุณเป็นคนที่ขี้น้อยใจ ขี้งอน แล้วก็เหมือนกับว่าไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะ อยากให้คู่หรือว่าคนรักเอาใจใส่คุณมากๆนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าขี้งอนเกินไปนะ ก็ไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะมีปัญหาได้ แล้วก็ไพ่ใบนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะ เพราะว่าเป็นไพ่ Temperance หมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีทางด้านบวกนะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าสิ่งที่คุณคิดเอาไว้เป็นเช่นไร คุณคิดว่าจะเป็นคู่เป็นครอบครัว มีความมั่นคง อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูก หรือบางคนที่คบหาดูใจกันอยู่ ก็อยากจะมีความสุข มีความอบอุ่น แล้วก็ได้รับการยอมรับจากครอบครัวนะคะ ทั้งสองฝ่ายนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ใช้ได้ที่คุณคิดเอาไว้ อยากจะมีเป้าหมายที่ดีต่อกันนะคะ มีความรักความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนะ ไพ่ใบนี้นะคะ ถือว่าดีพอสมควรนะคะ ได้สิบเหรียญนะคะ หมายถึงความเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะคะ แต่มาดูซิอดีตที่ผ่านมาเป็นเช่นไร มองว่าได้สามดาบนะ แสดงว่าอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเคยอกหักผิดหวัง ไพ่ใบนี้อาจจะมีความเสียใจที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าเป็นไพ่สามดาบนะ อาจจะมีความทุกข์ในใจค่อนข้างสูงก็ได้นะคะ มีความผิดหวัง แต่ณปัจจุบันเนี้ยถือว่าคุณได้ไพ่ดีก็ถือว่ามีความสุขแล้วนะคะ อะไรที่เป็นอดีตที่ผ่านมาถ้าปล่อยถ้าปล่อยวางผ่านไปได้ก็ขอให้ผ่านนะคะ อย่า อย่านำอดีตมารื้อฟื้นให้เป็นปัญหาในปัจจุบันนะคะ ดูว่าสิ่งที่คุณต้องการเป็นเช่นไร คุณต้องการว่าความรักของคุณน่ะ คุณไม่ต้องการให้มีมือที่สาม บุคคลที่สาม หรือว่าใครที่เข้ามาแทรกแซงนะ ไพ่ใบเนี้ยเหมือนกับว่าคุณนะเป็นคนที่ค่อนข้างระแวงสงสัยนะคะ ไม่ค่อยไว้ใจคู่หรือคนรักเท่าไหร่นะคะ ก็อย่างที่บอกคุณเป็นคนที่ อาจจะขี้น้อยใจหึงหวงหวาดระแวงไม่ไว้ใจนะคะ แล้วก็แสนงอนนะ ไพ่ใบเนี้ยคุณก็เลยกลัวว่าคนรักคุณอาจจะมีตัวเลือก หรือว่ามีทางเลือกอื่นก็ได้นะคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะ เป็นภาพไพ่ที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่สามเหรียญก็ตาม ถึงแม้ว่าจะมีไพ่สามเหรียญก็ตามนะคะ อาจจะหมายถึงการพูดคุยตกลงปรงใจ หรือว่าให้ความเชื่อมั่นเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นก็ได้ หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ชี้แนะแนะนำแนวทางที่ดีให้คุณก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีตามที่คุณต้องการนะ คุณต้องการความรักที่ดี ไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สามหรือว่าบุคคลที่สามนะคะ ส่วนอนาคตแน่นอนมีเป้าหมายร่วมกันอย่างแน่นอนนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ เป็นเป้าหมายที่ดีด้วย เป็นการวางแผน ไปในทิศทางที่ดี หรือบางคนอาจจะมีความรักทางไกลก็ได้นะคะ ค่อนข้างเป็นความรักที่ชัดเจน แล้วก็ถูกต้องตามครรลองคองธรรมนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวความเงียบเหงานะคะ กลัวว่าเขาจะเดินจากไปนะ ก็อย่างที่บอกอะที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาเรื่องหัวใจนะคะ มีความเสียใจ หรือว่าอกหักผิดหวังนะคะ มีปัญหารักสามเศร้า แล้วก็คุณก็เลยกลัวว่าคนรักคุณจะหันหลังไป คุณก็เลยนั่งเศร้าๆนะคะ เป็นคนขี้น้อยใจอะ แล้วก็ต่างคนต่างก็ไม่ค่อยง้อกันเท่าไหร่นะคะ อีกคนหันหลังให้ อีกคนนั่งน้อยใจนะคะ คุณก็เลยกลัวนะ กลัวว่าจะมีปัญหาเดิมๆซ้ำซากนะคะ ไม่รู้จักจบจากสิ้นน่ะ แต่คุณไม่ต้องคิดอะไรมากไปนะคะ ขอให้ทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด อันนี้มาดูซิว่าสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้เป็นเช่นไร คุณวางแผนเอาไว้ว่าความรักนั้น จะแฮปปี้มีความสุขหรือว่ามีความสดใสนะคะ แต่ไพ่ใบเนี้ย ในบางครั้งคุณก็เบื่อเบื่อนะ มองว่าต่างคนต่างอาจจะเบื่อกันก็ได้ หรือไม่ก็อันนู้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ใช่ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจนะคะ ต่างคนต่างก็อาจจะหันหลังให้กัน หรือว่าน้อยใจกันนะคะ ก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนการที่คุณวางไว้นะ แต่มาดูซิสิ่งที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับความรักเป็นเช่นไรคาดหวังว่าความรักจะมีความมั่นคงหนักแน่นนะคะไพ่ใบนี้อาจจะมีปัญหากันบ้างละหองละแหงนะคะมีความขัดแย้งไม่เข้าใจกัน หรือต่างคนต่างฝ่ายอาจจะโทษกันก็ได้เหมือนกับว่าต่างคนต่างฝ่ายโทษกันว่าเธอแหละผิดฉันไม่ได้ผิดประมาณนี้นะคะต่างคนต่างโทษกันแต่ลืมไปว่า ลืมที่จะโทษตัวเองนะคะไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณในบางครั้งคุณก็ท้อแท้จนถอดใจนะคะ แต่คุณก็ยังคาดหวังลึกๆว่าความรักของคุณนั้นจะ อยู่ดีมีความสุขนะแต่อันนี้มาดูซิไพ่ใบสุดท้ายเป็นเช่นไรแน่นอนสิ่งที่ได้รับนั้น The World นะคะเป็นไพ่สมบูรณ์ แบบนะคะ มีความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบแฮปปี้มีความสุขนะคะ ไพ่ใบนี้นะ แต่ในหลายๆคนก็เหมือนกับว่ายังสุข มีความสุขแต่สุขไม่สุดนะ ก็อย่างที่บอกคุณอาจจะไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะแต่ไพ่ใบนี้มีความชัดเจนแน่นอนว่าความรักของคุณสุขสมหวังนะคะในหลายคนนะหรือบางคนงอนๆกันไปนะคะหันหลังให้กันหรือว่าไม่ได้ติดต่อกันที่มีปัญหากันนะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมา return ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะยังไงก็ return คืนดีนะคะ ก็ถือว่า happy ตามๆกันนะมีความสุขมีความสมหวังนะคะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีซึ่งกันและกันเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะ อย่าได้คิดอะไรมากไปนะคะขอให้คุณทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อคนที่คุณรักนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนที่เป็นคนโสดล่ะคนโสดที่ยังไม่มีใครนะคะอยากจะมีใครสักคนที่เข้ามาเข้าอกเข้าใจนะคะดูซิจะมีรักใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาไหมแต่ไพ่พื้นฐานถือว่ามีเข้ามานะคะแต่อันนี้จะเป็นคนดีคนที่ใช่ถูกใจหรือไม่อย่างไรเราก็มาลุ้นกันเลยสำหรับคนโสดนะคะ ได้เดอะสตาร์นะคะ ได้เจ็ดถ้วย ได้อัศวินถือดาบนะคะ มองว่ามีเข้ามาเยอะเลยนะสำหรับคนโสดนะคะ เลือกได้เลยนะคะหัวกระไดไม่แห้งเลยมองว่ามีคนเข้ามาสนอกสนใจมาชื่นชอบถูกอกถูกใจคุณนะคะเป็นคนมีเสน่ห์ค่อนข้างแรงเลยนะในช่วงนี้นะคะมีความหวังมีกำลังใจที่ดียอดเยี่ยมนะคะได้ไพ่เดอะสตาร์ขึ้นนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะคะสวยหล่อเลือกได้นะ และคนที่เข้ามาก็เป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะคะ ที่จะมีเข้ามานะ ถือว่าถูกใจใช่เลยนะคะสำหรับคนโสดนะคะ แม่หมอก็ดีใจด้วย แต่อันนี้มาดูซิไพ่แนะนำคำเตือนหรือว่าทางออกสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะคะ คนที่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก ความรักดีอยู่แล้วก็ปล่อยผ่านไปนะคะ มาดูสำหรับคนที่มีปัญหากันหนักๆนะ ความรักไม่ลงตัว จะมีไพ่ออราเคิลอะไรแนะนำคำเตือนหรือว่าทางออกที่ดีสำหรับคุณไหมนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ บางคนอาจจะหันหลังให้กันนะคะ แยกกันคนละทางนะ เป็นไพ่ต่างคนต่างไปคนละทางนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหากันแล้วก็ได้นะ หันหลังให้กันนะคะ ต่างคนต่างไป แต่อันนี้ดูไพ่ถัดไปมองว่ายังไงคุณก็ยังรักกันนะคะ มีความผูกพันรักกันนะคะ มองว่าคุณและเขาก็ไม่ตัดขาดจากกันนะ ต่อให้มีปัญหากันยังไงนะคะ เดี๋ยวก็กลับคืนมา เพราะว่ามีสัญญาณบ่งบอกว่า คุณและคนรักยังอยู่ใกล้ชิดกัน ช่วยเหลือกัน แล้วก็ยังดูแลกันนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะ ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าสุข ก็ยังอยู่เคียงข้างกันนะคะ ไม่ทิ้งกันนะ มองว่าถึงมีปัญหาอะไร ก็ยังมีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ดูแลคน ดูแลกันจนแก่จนเฒ่าเลยก็ว่าได้นะคะ ส่วนไพ่ใบนี้ก็อย่างที่บอกหันหลังให้กันเห็นไหม หน้าตาบึ้งตึงนะคะ ยืนกอดอก ต่างคนต่างเหมือนกับว่ามีอีโก้ มีทิฐิ ไม่ง้อกันนะคะ หันหลังให้กันน่ะ อาจจะโกรธกัน น้อยใจกัน หรือว่ามีอะไรที่ทำให้เสียใจซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างฝ่ายก็เลยไม่ง้อกัน แล้วก็มีปัญหากันไปนะคะ แต่ภาพไพ่คนรักคุณจะกลับมาในเร็ววันนี้นะ เพราะว่าเป็นไพ่ยูเทิร์นนะคะ แล้วก็จะมีการติดต่อกำลังโทรศัพท์มานะคะ มีโอกาสได้รับข่าวใหม่ หรือไม่ก็อาจจะได้รับข่าวดีจากคู่หรือว่าคนรักของคุณก็ได้ สำหรับคนที่มีปัญหากันไปนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณ จะส่งข่าวมาหาคุณ จะติดต่อมาหาคุณนะคะ ตอนนี้เขากำลังหยุดที่ ที่กำลังจะติดต่อมาหาคุณนะคะ กำลังรีเทิร์น แล้วก็กำลังคิดถึงคุณอยู่ก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอให้มีกำลังใจสู้ๆ แล้วก็รอเขาคนนั้นนะคะ และไพ่ใบนี้เขาจะกลับมาบอกรักคุณนะคะ มีคุณคนเดียวในใจนะคะ เห็นไหม เป็นไพ่หัวใจสีชมพูพองโตเลย แล้วก็จะนำดอกไม้มาง้อคุณถึงที่เลยนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรนะ เขาก็จะบอกว่าเขายังรักคุณอยู่เสมอไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปไหนนะคะ เขารักคุณหมดใจแน่นอนนะคะ ส่วนไพ่ทางออกนะ บอกได้เลยว่าคนทำดีก็ต้องได้ดี คนทำชั่วก็ได้ชั่วนะคะ เป็นไพ่ Judgment นะคะ เป็นไพ่ แห่งการรอคอย แล้วก็ถ้าคุณคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะกลับคืนมานะคะ และคู่หรือว่าคนรักคุณก็จะมาถึงที่เลย อาจจะมาเคาะประตูดังป๊อกป๊อก แล้วก็มีของขวัญของฝากมาให้คุณก็ได้นะคะ จะมีเซอร์ไพรส์ในเร็ววันนี้แน่นอนนะ และบอกได้เลยว่าความรักของคุณในหลายคนมีความมั่นคงแข็งแกร่งนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงความมั่นคงแข็งแกร่ง เกี่ยวกับความรักของคุณเกิดขึ้นนะคะ ถือว่าใช้ได้นะ ไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายทำลายความรักของคุณ ระหว่างคุณแล้วก็คู่ได้เลยนะคะ ถือว่า ในช่วงเดือนนี้ ในหลายคนนะความรักของคุณ สุขสดใสนะคะ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะ แม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ยังไงมีปัญหาอะไรสามารถหาทางออกได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยกันให้คำคอมเมนต์แนะนำได้นะคะ ก็จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะคะ